สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ชบาพากินข้าวพี่น้อง แจ่วปลาร้าเป็นตัวๆนะคะ เอิ้นบ้านแม่ชบาเอิ้นแจ่วฟ้าว เป็นหยังคือว่าแจ่วฟ้าววะติอันนี้ก็มีไข่เจียวแล้วก็มีปิ้งปลาส้มนำพี่น้องผักก็สิมีแตงค่ะพี่น้อง เป็นหยังคือว่าแจ่วฟ้าววะติ คือตำรีบๆกระเทียมก็ไม่ต้องคั่วเนาะหอมหัวแดงก็ไม่ต้องคั่ว แล้วก็ใส่ใบมะกรูดด้วย มันจะมีความหอม มีความหอมแบบ กลิ่นแรงมากแล้วก็อร่อยมาก แต่ คือเขาจะเก็บไม่ได้นานแค่นั้นเอง กว่าให้ไปขั่วหอมขั่วกระเทียม บ่เป็นหยัง บอกไม่ฟ้าวๆ แก้วฟ้าว แซ่บๆแล้วจ้ะ มันก็ตอบกิน ใส่ตอนปลาร้านำพี่น้อง มันมีไข่เจียวนำ ไข่เจียวหรือว่าไข่ทอด แซ่บ นี่คือทอดปลาส้มพี่น้องคะ แบบ พยาบาลเป็นคนกินข้าวแซ่บกินข้าวง่าย กินง่ายอยู่ง่ายพี่น้อง แต่ขอให้แบบ เราได้ทำกินเองพี่น้อง ถ้าไปซื้อเพิ่นมานี่แม่ชบากินบ่แซ่บ เขาเจ้าใส่ผงนัวหลายโพด แจ่วนี่ก็สิบ่พายพี่น้อง กินเป็นลูกๆ <laughs> ว่าหยัง จั่งบ่เป็นหยังกันเนาะปาดๆแล้วบัดนี้เฮามากินบ่เบิดสิเป็นแบบของเก่าแหม สีกปลาแดกให้หมู่เบิ่ง <laughs> มันส่ำนี้ก็ หรูหราแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ แบบ อันไหนจะสุขเท่าเราได้กินของอร่อย ปลาส้มเนี่ย แบบ ส้มพอดีพอดีบ่ส้มมาก บ่ส้มหลาย ส้มนิดนึง แล้วก็นัว ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ